เฉลิมพระชนมพรรษาราชินี คู่บุญญาบารมีจักรีสมัย เป็นมิ่งขวัญแว่นแคว้นแผ่นพไทย ศูนย์รวมใจ ปวงประชาทั่วสากล ทรงสืบสานศาสตร์ศิลป์แผ่นดินสยาม สร้างงานงามก่อเกื้อสุขทุกแห่งหน น้ำพระทัยประจักษ์ตาประชาชน บันดาลดลต่อเติมหวังให้รังรอง ราชจงรักรอบเขตคามสยามรัฐ เย็นร่มฉัตรปกคุ้มชน คนทั้งผอง พระเมตตายนยินทั่วถิ่นทอง สัพพแซ่ซ้องขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางวันดีกุญชรยาคงจุลเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย พร้อมด้วย กรรมการบริหารสมาคมแม่บ้านมหาดไทย และสมาชิกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย